ขอวิธีเช็คความเป็นกรดเป็นด่างในดินแบบทำเองได้แบบบ้านๆหน่อยครับ แบบไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดอ่าให้ปาแนะนำค่ะว่าเราเช็คเบื้องต้นยังไงได้บ้าง
วิธีเช็คที่ง่ายที่สุดก็คือ กรณีคุณปลูกไม้ผลหรือพืชอะไรก็แล้วแต่ คุณก็สังเกตดูว่ามีต้นไหนไหมที่โตไม่ทันเพื่อน คุณจะเห็นเลยนะ เพราะฉะนั้นบางทีต้นแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้นที่ เจ็ด แปด เก้าเนี่ยเออมันจะเตี้ยกว่าตัวอื่น ตรงนั้นแหละเราจะพูดเบื้องต้นได้ว่าอันนั้นจะดินอาจจะเป็นกรด
อาจจะเป็นกรดเนาะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่ง pH ดินที่เหมาะสมอังว่าหลายคนรู้อยู่แล้ว ให้เพื่อนๆตอบดีกว่าดีไหมป๊าเออลองควิสดูว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่อง
อ่ะดีครับดีครับดีครับ
Dr.Pichai เนี่ยมีความรู้กันแน่นขนาดไหนนะ
อืม
pH ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกคือเท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกกันนะคะ
อืม โอเค
ทีนี้อยากเน้นย้ำนิดนึงว่าเรื่องของดินเป็นกรดเนี่ยตัวแก้ก็คืออะไร
อืม นะครับดินเป็นกรดเราต้องใช้อืมถูกต้องครับแอซอย
แอซอย อ่าอันนี้ง่ายสุดแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยนะ
แอซอย อืม
ทีนี้อยากแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเครื่องวัดแหละใช่ไหมป๊า
อ
เครื่องวัด pH ดินเพราะว่าราคาก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ืม
มีมีหลายหลายราคาใช่ไหมคะ
ประมาณ หลายราคาร้อยกว่าสองร้อยก็มีสี่ห้าร้อยก็มีสองสามพันก็มี
อ๋อ ก็คือมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันก็
อืม อืม
สามารถเลือกได้ตามแอปส้มอะไรอย่างนี้ได้เลยนะแนะนำให้มีติดไว้นะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพ
ครับครับครับ เกษตรกร
อ่ะ
ทำการเกษตร
ทำการเกษตรเป็นหลักควรจะมีติดไว้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวช่วยที่ช่วยเราได้ดีมากๆเลย เราจะได้ไม่ต้องมาคาดเดาเอาเองว่า เอ้ย อันนี้ดินเป็นกรดหรือดินเป็นด่าง ฉันต้องใช้แอซอยหรือยังนะ
อืม
แนะนำว่าควรมีติดสวนไว้นะคะ